วันนี้มาปอกทุเรียนกันจ้า มาลุ้นกันว่า มันจะสุกหรือยัง ซื้อมา2-3 วันแล้ว จะสำเร็จไหมเนาะ แต่มันก็เหลืองแล้วนะ มีกลิ่นออกนิดๆแล้ว เหมือนจะเละแล้วเนี่ย ตายเลย เมื่อวาน เขาปอกยังไงล่ะเนี่ย นี่ ต้องแงะเลย โอเค นี่ ก็เอามีดหั่นตามร่องๆมันนะจ๊ะ อุ้ยเชี่ย เหมือนจะมีคนแบะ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 ไว้ให้แล้ว อันนี้ก็น่าจะมีแล้วเนาะ อันนี้ ก็น่าจะมีนะ นี่ดูเซียน ดูเซียนแกะทุเรียน จะเป็นเซียนได้ไหม เซียนถนัดซ้าย พอดีเลย แต่จะเละไปหน่อยไหม ไปโดนเนื้อมัน จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่ พอได้อยู่ มันพอดีแล้วนะ ทำไมมันยังแน่นๆอยู่เลย อ๋อ ต้องหั่นอันนี้ออก นี่ เออ อร่อย หวานมากจ้ะทุกคน นี่ พูใหญ่มาก เปลือกบาง สมคำโฆษณาอยู่ ดูอันนี้สิ นี่ อันนี้ อันนี้ก็น่าจะมีพูอยู่นะ ปอกไปกินไป อร่อยไปจ้ะทุกคน นี่ มีด้วย อันจิ๋ว แซะแซะแซะตรงกลางบางๆ มันพอแงะออกได้ แล้วก็แงะเลยจ้า นี่ เอ้า แตกเลย ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะจ๊ะทุกคน ทำไมตรงนี้มันเปรี้ยวๆ นี่ สวย เหลืออีกหนึ่งพู แพงอยู่นั่นนี่ สามพู 200 300 โอ้ อันนี้แงะได้สวยมาก นี่ เรียบร้อยแล้วจ้า เอาสิเลย นี่มีตุ่มเล็กๆ ด้วย ตุ่มเล็กๆ ด้วย ตรงนี้ก็มีตุ่มเล็กตุ่มน้อย เรียบร้อยแล้วจ้า ทุเรียนหนึ่งลูก ก็ได้เยอะอยู่นะ อันนี้ออก มันไม่สวย ต้องดูสวยๆ ว้าว น่ารับประทานมาก แซ่บๆ ด้วยกันเด้อ